สวัสดีครับทุกคนครับ ผม ToppJirayut นะครับ ซึ่งวิดีโอนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับ Bitkub นะครับ หรือไม่ได้เกี่ยวกับ Cryptocurrency หรือ Blockchain นะครับ แต่จะเกี่ยวกับมูลนิธินะครับ ToppJirayut Foundation ในปีที่แล้วเนี่ยผมและทีมงานก็ได้มีการเริ่มทำกิจกรรมสนุกๆขึ้นมา ชื่อว่า ToppJirayut NFT Collection ออกมาประมาณ 4,900 ใบมั้งครับ ปรากฏว่าขายหมดภายใน 5 วัน แล้วก็ได้เงินไปประมาณ 3,500,000 บาท ซึ่งเราก็เลยคิดว่าเนี่ยจะเอาเงินตรงนี้มาก่อตั้งมูลนิธิขึ้นมา เพื่อที่จะช่วยเหลือสังคมให้ได้มากที่สุดนะครับในเฟสที่ 1 แล้วเราจะขยายแล้วก็ช่วยสังคมมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆปี ซึ่งวันนี้ก็เลยอยากจะมาปรึกษา นะครับพี่น้องทุกคนว่า เราจะ direction ของมูลนิธิเนี่ยควรจะไปในด้านไหนดี นะครับเพราะผมก็ไม่เคยทำมูลนิธิมาก่อนใช่ไหมครับ จริงๆ ครั้งแรกในชีวิตที่เริ่มทำ CSR เนี่ยก็คือปีที่แล้วนะครับที่มีการคุยกันกับพี่โก้ CEO ของอนันดา แล้วก็คุณคมสัน CEO ของ Flash Express ช่วงนั้นก็เป็นช่วงโควิดที่ระบาดหนักๆใช่ไหมครับเราก็เลยคุยกันว่าจะช่วยเหลือสังคมยังไงได้บ้าง ปรากฏว่า ตอนนั้นก็เลยคิดกันนะครับก็เลยได้บริจาคเครื่องช่วยหายใจ ซึ่งตอนนั้นขาดแคลนมากๆ ให้กับโรงพยาบาลต่างๆ มูลค่าประมาณ 6 ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีบริจาคอาหารนะครับหน้ากากอนามัย แล้วก็ชุด PPE ให้โรงพยาบาลสามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้กับ นะครับผู้ป่วยโควิดได้เต็มที่ที่สุด หลังจากนั้นผมก็ได้มีโอกาสไปเดินที่ตลาดน้ำขวัญเรียม แล้วก็เห็นผลกระทบชัดเจนเลยว่าแทบจะไม่มีคนเดิน พ่อค้าแม่ค้าก็โดนกระทบกันเยอะมากจริงๆ ช่วงนั้นมีการขายสติกเกอร์ ToppJirayut เราก็เลยเอาเงินที่ได้จากการขายสติกเกอร์ทั้งหมดเนี่ยนะครับมาร่วมกันนะครับเป็นเงินของทุกๆคนที่ช่วยให้พ่อค้าแม่ค้ายิ้มได้อีกหนึ่งวันใช่ไหมให้เขานอนหลับอีกหนึ่งวันก็เหมาร้าน นะครับร้านค้าต่างๆ ในตลาดน้ำขวัญเรียม ให้ทุกคนที่เดินอยู่ในตลาดเนี่ยก็สามารถที่จะมาทานอาหารได้ฟรี นะครับทั้งวันปรากฏว่าก็เหมาไปทั้งหมด 9 ตลาด ไม่ใช่แค่หยุดแค่ตลาดน้ำขวัญเรียมอย่างเดียวนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ทาง Bitkub นะครับก็มีการช่วยผลิตร่มขึ้นมาอีกประมาณ 200 คัน นะครับแล้วก็มีการกระจายไปทั้งหมด 9 ตลาด เพื่อที่จะให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะครับขายของอำนวยความสะดวกเปลี่ยนร่มเก่านะครับเป็นร่มใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ200 คันในเฟสที่ 1 ตอนนี้ทีมงานก็กำลังจะผลิตอีกประมาณ 2,000 คัน ก็จะกระจายไปในตลาดทั่วประเทศไทยเลย เพื่อที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกๆตลาดนะครับให้ทุกคนสามารถที่จะรอดจากโควิดไปได้ในยุคนี้ หลังจากนั้นก็มีการจับมือกับ SHIPPOP ผมก็เห็นว่า พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย คนออกไปเดินข้างนอกน้อยลง ก็เริ่มที่จะหันมาส่งของออนไลน์มากขึ้นใช่ไหมครับ ผมก็เลยคุยกับ SHIPPOP ว่าเดี๋ยวเราช่วยผลิตเป็น parcel ครับเป็นถุง 1 ล้านซอง เพื่อที่จะลดต้นทุนให้กับพ่อค้าแม่ค้าในการส่งของบนโลกออนไลน์ เพื่อที่จะส่งกิจสินค้าได้สะดวกขึ้นต้นทุนถูกลง ในปีนี้เนี่ยครับ Bitkub แล้วก็ The Mall ก็ได้มีการจับมือร่วมกัน นะครับทำโปรเจกต์ที่ชื่อว่าปันกัน กล่องปันกันขึ้นมา ก็กระจายไปทั้งหมด 4 location ของ The Mall เพื่อที่จะให้พี่ๆน้องๆทุกคนมาบริจาคของที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยตาม location ต่างๆ เพื่อที่จะแลกกับ NFT ก็จะเอาสิ่งของต่างๆ ที่พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทุกคนไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยมาบริจาคต่อให้กับมูลนิธินะครับยุวพัฒน์ ซึ่งพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยที่มาบริจาคของที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยก็จะได้ NFT จาก Bitkub ไป ซึ่งอันเนี้ยมันอยู่ในโครงการ Gift for the Future อย่างช่วงสงกรานต์นะครับ Bitkub ก็ได้มีการบริจาค น้ำแล้วก็หน้ากากอนามัยให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนที่กำลังเดินทางกลับจังหวัดต่างๆ ให้มีการเดินทางอย่างปลอดภัย นะครับหรือมีการบริจาคอุปกรณ์ป้องกันโรคให้กับบุคลากรการแพทย์ของโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วก็มีการบริจาคอาหารแล้วก็วัตถุดิบนะครับในการประกอบอาหารเนี่ย ให้กับชุมชนคลองเตยดีจัง ซึ่งดูแลทั้งหมดประมาณ 40 กว่าชุมชน จริงๆ ทางด้านของ People Team อะครับใน Bitkub เนี่ยก็มีการช่วยโครงการ eDev ของจุฬาด้วยนะครับ ก็จะเป็นเยาวชนผู้พิการทางการได้ยินใช่ไหมครับ ทาง People Team ก็มีการ Reskill Upskill โดยการ จัดสอน ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพ นะครับการทำกราฟิก skill set ใหม่ๆ เพื่อที่จะเพิ่มความเท่าเทียมนะครับสามารถทำให้คนทุกกลุ่มเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวไปกับโลกอนาคตได้ ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ย Bitkub นะครับก็ได้มีการไปบริจาคอุปกรณ์การเรียนการศึกษาให้กับ น้องๆที่โรงเรียนบ้านบุ๋งเตยนะครับก็เป็นโครงการสัญจรกรุงเทพเขาใหญ่ ผมก็ไปรู้มาว่าเนี่ยน้องๆที่เขาใหญ่เนี่ย ใส่ชุดเดิมชุดนักเรียนเนี่ยติดกันทุกวัน 5 วัน นะครับเพราะว่ามีแค่ชุดเดียว จริงๆ อยากจะมาขอ feedback นะครับขอไอเดียจากทุกคนว่าจะไปใน direction ไหนดี ช่วยเรื่องการศึกษาก่อนดีไหมครับ แล้วก็อุปกรณ์การเรียนให้กับน้องๆทุกคน หรือจะเป็นเอาเงินตรงนี้มาสนับสนุนผู้ประกอบการที่ขาดเงินทุน อยากจะให้ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ แชร์ไอเดียกันนะครับว่า ถ้ามีมูลนิธิหนึ่งขึ้นมาเนี่ยอาจจะเริ่มต้นที่เงิน3ล้าน5แสนบาทจาก NFT project เล็กๆ แต่เราจะมีการขยายเงินเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ ขยาย Impact ขยาย Scope ของมูลนิธินี้ เราควรจะทำมันไปใน direction ไหนดีนะครับก็อยากจะ ขอรบกวนทุกคนช่วยกันแชร์คอมเมนต์ช่วยกันแชร์ไอเดียหรือช่วยแนะนำการ run มูลนิธิให้มีประสิทธิภาพก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้มาก่อนนะครับ ก็จะคอมเมนต์หรือจะส่ง inbox มาก็ได้ ก็จะมีทีมงานที่คอยเก็บ feedback เพื่อที่จะเอา feedback ต่างๆเนี่ย นะครับ มา กรองแล้วก็เป็นทำ mapping ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็จะเป็น direction ของ foundation ว่าควรจะเดินไปใน direction ไหนดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่ช่วยสนับสนุน Bitkub แล้วก็ผมมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งเราก็อยากจะสร้าง Impact ที่บวกเนี่ย ในหลาย ๆ ด้านให้กับประเทศไทย นะครับ แล้วก็เพื่อน ๆ พี่ ๆ น้อง ๆ ทุกคน ก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่นะครับ ทั้งฝั่ง business เอง แล้วก็ฝั่งมูลนิธิที่อยากจะทำควบคู่ไปให้ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับสำหรับการสนับสนุนนะครับ แล้วก็ไอเดียต่างๆ ที่ช่วยกันแชร์นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ